สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ขอใช้ภาษากลางนะฮะ <laughs> มากินข้าวเย็นครับผม ฮะที่ใช้ภาษากลางเพราะว่า เอ ไอ มันจะได้แปลภาษาได้นะฮะ ข้าวเย็นครับ แจ่วบองปลาร้า นะครับ แจ่วบองปลาร้า โอ้แซ่บจริงๆนะอร่อยจริงๆฮะแล้วก็มีผักหลายอย่างฮะ มีมะเขือ มี หน่อไม้ต้ม นะครับ แล้วก็มีหมากป้องแร่งหมากงูเงี้ยวนะ อาจจะเรียก แตกต่างกันไป แล้วก็มี ปลาแห้ง นะครับ แจ่วเนี่ยแจ่วปลาร้าเนี่ย สุดยอดฮะ ข้าวเหนียว ครับผม เอามันไปติดอะไร <laughs> มันต้องให้เป็นประโยชน์ฮะขยะต้องเอาทิ้งฮะ เพราะทำ คนทำนาน่ะมันลำบากเพราะผมก็คนทำนาฮะนะ ต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับนี่ ปลาแห้ง นะครับ ปลาแห้ง ปลาแห้งทอดกรอบ แล้วก็เนี่ยแจ่วน้ำพริก นะครับ มีปลาร้าด้วย นะครับ อร่อยอร่อยฮะ เนี่ย ผัก ก็มีหมากงูเงี้ยว บ้านผมเรียกปักป้องแร่ง นะครับ เนี่ย มันมีปลาร้าอยู่ในนี้เป็นปลาขี้เดือด นะครับผมปลากระดีอ่ะน่าจะเป็นปลากระดีใช่ไหม คนไทยเรียกแต่บ้านผมเรียก ปลาขี้เดือด นะครับ แล้วก็มีเศษหมูอยู่ประมาณสองชิ้น สำหรับอาหารมื้อนี้นะครับ ตรงนี้อร่อยฮะ ต้องลองดู ต้องลองดู นะครับ อร่อยจริงๆ สำหรับคนชาวอีสานนะ แต่ถ้า เออเนี่ย หน่อไม้หน่อไม้ต้มเนี่ย มันก็อร่อยนะคือช่วงนี้หน่อไม้กับเห็ดเนี่ยจะออกเยอะ นะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นช่วงของ ไข่มดแดงใช่ไหม ไข่ทองคำ จะออกเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีละ ช่วงนี้ก็ต้องเป็น เรื่องของเห็ด เรื่องของ หน่อไม้นะครับ จำแก้วแสบๆไม่รู้เอใครจะเขาจะแปลได้หรือเปล่า <laughs> นะฮะ ก็คงประมาณนี้นะครับ กับข้าวง่ายๆ ไม่ยุ่งไม่ยาก นะครับ แบบสบายๆ อิ่มแล้วก็นอน พรุ่งนี้เช้า ค่อยลุยต่อ นะครับเนี่ย หมูชิ้นสุดท้าย คุณแม่บ้าน ฝากมา <laughs> นะครับ ก็เหลือจากที่ ลูกชายคนเล็กไม่กินนะอืม ผมก็เลยห่อมาโอ้ ลูกชายคนเล็กเนี่ยกินข้าวกินกับข้าวยากมากเลย